สวัสดีครับ
เก็บขี้ไก่อะ
วันนี้ก็พบกับผมเมอรินกับ Ranch Simulator part ที่อะไรนะ
เออ ห้าปะ
พี่ก็ว่าอย่างไรน่าจะฮะเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ปิด
เฮ้ย
ไม่
อ๋อ เอาพี่เล่นมาเพิ่งเคยเห็นห้องน้ำใน What the fuck
ไหนไหนวะ
มีห้องน้ำด้วย นี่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 
ไหน เหี้ย
เป็นห้องน้ำที่แบบไม่สมส่วนเลยอ่ะ กูคือกูต้องเข้าไปครึ่งตัว
แล้วกูจะเดินเข้าไปยังไงไอ้เหี้ยกูติดอะไรเนี่ย
เอาสิติดกันเอาที่ไปแล้ว
เอ้ย เอ้ยติด
เปิดประตูโอเคโอเคที่วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะต่อเติมไหม
แล้วก็ขุนหมูให้ได้มากที่สุด
ใช่ เอาเอ้ยมันแก้แล้วเหรอ มันแก้หัวนมยืดแล้วเหรอ
เอาใหม่ลองใหม่ลองใหม่
เอ้ยไม่ได้แล้วว่ะอ๋อเขาแก้แล้วเขาแก้แล้ว
โอ้ ย
เฮ้ยเขาสงสัยเขามาดูคลิปเรา
ไอ้เหี้ยหัวนมยืด
วันนี้เราจะมาขยายนี่กันขยายความเรามีเงินเท่าไหร่นะอุ้ยเรามีสี่ร้อยขยายแล้วนี่อ่ะงั้นขยายเสร็จจบคลิปเลยครับทุกคน
กูต้องกดอะไรอ๋อ เอาล่ะ
What the fuck กูพูดเล่นพัดพี่ว่าพัดอะ
เก็บนมเก็บนมฮะว่า
เดี๋ยวนะพัดนะพี่ว่าเอานี้ออกก่อน อาหารไก่จะหมดเปล่าอ่ะ อาหารไก่จะหมด
ไม่หรอก
พี่เพิ่มกัน โอเค ไปพี่ว่า
เก็บไข่ก่อน
เดี๋ยวจะมืดแล้วกูยังไม่ทำอะไรเลย What the fuck พี่ว่าพัดมาช่วยมาช่วยพี่เอาไม้ขึ้นรถ
น้อง อย่ากัดพี่นะ
เอาไม้ขึ้นรถได้หมดเลยตรงเนี้ย เอาไปเรื่อยให้หมดเลยพี่ว่านอนเถอะไป <laughs> นอนก่อน มืดจิ๋ไหม แบบมึงเปิดทีวีเลยโอ้โหเสียงโคตรดังเดี๋ยวพี่เบากัน
ตึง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 อ้าว
เอ้า กดผิดโทษ <laughs> What the fuck เฮ้ย
Two hours later.
ตาย
เอาถังน้ำมันไปด้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเอาไม้ไปก่อนแอด ไม่ไม้ตอนนั้นอะคือเราเอาไป modify รถหมดแล้วไง <laughs> ที่จริงเรามีรถเรามีไม้อยู่เว้ยแล้วเราเอาไป
<laughs>
modify หมดแล้ว แวด เอาไม้ไปใส่บ้านกันเอาไปใส่โกดังกัน
เออไปไปไป
เปอะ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 
แต่มันแพงเว้ยหลังละเกือบสิบล้านไอสัตว์
อุ้ย
พี่เอาไปไหนอะ
ฮะ
เอาไม้วางข้างนอกแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่เอาไว้ตรงนั้นแหละ เอาไม้ทิ้งไว้ตรงนั้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไม้มาทำโกดังไง
เอ้า
มาดิมามาช่วยพี่ดิ ไม่ต้องเอาไม้ไว้ข้างนอกมันรก นี่
ยังไงคือเราเอาไม้วิ่งไปกับโกดังแล้วทำไมไม่เอาใส่รถอะ
นี่เอาไหม ใส่ทำไมมันนิดเดียวเอง
โอเคโอเค
นี่ไงเนี่ยรอบเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย
อ่ะ
อ้าว what the fuck
ไปด้วยอ่ะ
ไม่ไม่แน่อุ้ย
โอ้โอ้สี่สี่
วันนี้เราจะซื้อเอา
อีกอันเดียวอันเดียวเท่านั้นไอ้ยสองอันนี้ว่ะ
กดผิด นี่นี่ อันเดียวไม่ใช่เหรอเอาสองอันนะ
สองอันมีข้างนอกอยู่
พี่พี่เอามาแล้วโอเคเฮ้ยเสร็จแล้วใหญ่มาก
อันปิดเครื่องก่อนนะ
ใหญ่ขึ้นเยอะเลย ได้ได้ได้ใหญ่ขึ้นเยอะเลย
เอารถกลับบ้านนะเอาไม้ขนใส่รถแล้วก็เอาไปวางไว้หน้าบ้านได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องวันนั้นแหละ
ว่าวางแม่งไว้ตรงนี้เลย
ไม่นั่นแหละมันไม่งั้นมันรกเราทำอะไรได้อีกไหมอะอันนี้คือทำเล้าไก่เพิ่มเหรอพี่ว่าบิ๊กมันดูสวยกันนะบิ๊กมันดูเก็บง่ายกว่าเยอะเลยอะมันดูเก็บง่ายกว่ามากเลยลองดูดิมันดูสวยกว่าอีกอะเฮ้ยตัวนี้อะไรอะสร้างอะไรอะตัวนี้อ๋อนี่สร้างเล้าไก่เล็กเฮ้ยมันขยายได้อีกเหรอเฮ้ยมันขยายได้อีกว่ะ
ไหนไหนไหนอยากรู้อยาก
เนี่ยเนี่ยขยายได้อีก
อุ้ยข้างในก็ทำได้เข้ามาดู
ทำอะไรวะ
มาดูเร็วมาดูเร็วมาดูเร็ว
ไหนไหนไหนแป๊บนึงแป๊บนึงไหนวะ
เนี่ยสร้างอะไรได้ด้วยอ่ะ
ไหนอ๋อมันเป็นที่ไอ้นี่มาหรือเปล่าพี่ว่าอย่าพึ่งดีกว่าเนี้ยพี่ว่าไปต่อเติมอีกเอ้ยตรงนี้อะไรอ่ะเอาตรงนี้ที่ว่าที่เก็บม้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราเราไปนี่ไปก่อนดีกว่าเราทำให้มันใหญ่กว่านี้
เราไม่เก็บม้าเพราะเราเอาไว้เก็บวัว
มันซื้อม้ายังไม่ได้มันยังไม่เสร็จมาเอาไม้มาได้ต่อโหยาวๆว่ะ
เอามาไว้เก็บน้องเต่าวัว
หนังบัวเออมันเกมล่าสัตว์หรือเกมฟาร์มวะ
ไอ้เหี้ย
คือเงินเกินเงินเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเราได้มาจากการล่าสัตว์
มาจากการล่าสัตว์
ใช่
เฮ้ยเสียงหมูเหรอไอ้สัตว์กูนึกว่าเสียงปีศาจไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
เออ
<laughs> What the fuck ฟึบฟึบเย่โหใหญ่ขึ้นเยอะเลยใหญ่มาก
ไหน
เลี้ยงหมูได้เป็นประมาณสิบล้านตัว
เฮ้ยขยายได้เรื่อยๆเลยว่ะ
จริงเหรอ
จริง
เราเหลือเท่าไหร่เนี่ยอย่าลองสร้างอันมาสักอันหนึ่งไหมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
เอาฝั่งไหน
อ่าฝั่งไหนดีฝั่งนี้ดีกว่าเนี่ยตรงนี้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 
เอาไม่ตรงกลางเหรอไม่เอาริมริมเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ไงเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เอาดิพี่สร้างเลยเดี๋ยวไปหยิบไม้เหรอ
นะ เอ้ยไม่ต้อง
โอ้โหมันสร้างไว้เลยนี่หว่า
ใช่แล้วมันทำอะไรได้อะ
โอ้ ให้มาเข้ามากินอยู่
อ๋อสร้างนี้ได้อีก เออเอ้ยเอามาใส่อาหารเพิ่มให้มันได้เนี่ยตังค์หมดแล้วพัดดูตังค์แหละ
รถแม่งโคตรแรงเลยว่ะวุ้น
เออแรงจริงโอ้โห
แรงจริง แรงจริงแรงจริง
ไม่เจอสัตว์เลยวะ สัตว์ไปไหนหมดวะ อย่าวิ่งตัดรถตัดหน้ารถผมอื้อหืออื้อหือ
เฮ้ย เรามันวิ่งตัดหน้ารถเราเว้ยต้นไม้อะ
ใช่ใช่เอาเหรอรถรถรถไฟวิ่งตัดหน้ารถเราเหรอ
ใช่ใช่
มันยังซื้อไม่ได้ไม่ใช่เหรอมันมันยังไม่อัปเดตไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพัดถอยซองเข้าก่อนเดี๋ยวพัดเดี๋ยวพัดถอยซองเข้าก่อน
เนี่ยมันยังซื้อไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อีกหน่อยมีเลี้ยงโอ้เลี้ยงอะไรอะ Scotland cow วัวสกอตแลนด์เหรอ
คืออะไรอ่ะเลี้ยงเราได้อะไรอ่ะ
เอ้ยมีเลี้ยงควายด้วยเลี้ยง
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
Longhorn เลี้ยง goat เลี้ยงม้าเลี้ยง sheep เลี้ยงแกะ
อุ้ยอยากได้มาเมื่อไหร่เขาจะเอามาขายเนี่ย
มันยังเลี้ยงไม่ได้เลย โคตรแย่เลยว่ะ
อัปเดตยังไม่เสร็จสินะ
ใช่
เฮ้ยมันมีเครื่องตัดหญ้าแบบไม่ต้องใช้รถด้วยดูดิ
ไหนไหนไหน จริงเหรอ
อันล่างสุดเลย
เออว่ะ
แบบไถอย่างเดียวพูนพูน
เออน่าจะสะดวก เจ้าเอ๋ย
เฮ้ยดีดีดี
ไปงั้นเราไปล่าสัตว์ ซื้อหมูมาเลี้ยงอีกสัก สิบห้าตัวเราจะเป็น
พุ่งลงเหวฟ้าว
พี่ว่าฆ่าวัวแล้วเปลี่ยนเป็นเนื้อไหม แล้วก็เอาเอาหมูมาเลี้ยงแทน
โอ้ยแต่วัวมันก็เออว่ะไอ้เหี้ยแม่งนมพูดถึงนมก็นะ
เออเนาะ เฮ้ยไอ้พัดเอา แล้วมึงไม่เอามันขึ้นรถไปก่อนล่ะ เพื่อมันขายเป็นตัวได้
ไม่ทันละ
โอ้ไอ้พัดเอ้ยน้อง
พัดรีบ
น้องลูฟี่โอ้แล้วดูได้กี่ชิ้นเองได้ห้าชิ้น ได้ร้อยเท่าไหร่ร้อยนิดเดียวเองเราซื้อมาตั้งหกร้อยไอ้พัดเฮ้ย
แล้วมันขายมันตัวไม่ได้หรอกเสื้อผ้ามันแก่แล้วหนังมันเหนียวไม่อร่อย
<laughs> มึงอ่ะ
ไม่อร่อยไม่อร่อย
ไป
หน้าพี่คือแบบโคตรอิ่มอ่ะรู้ปะ
ทำไมนะพี่อิ่มมา มันดูหน้าติไม่ได้วะ <laughs> ไปเอาไปขายเดี๋ยวพี่จะไปล่าเนื้อ
เอ้ยเนื้อหลุด
ไป
ไม่ไม่พี่พี่หันหน้ามาก่อนดิ
ฮะ <laughs> เฮ้ยไม่เคยเห็นหน้าจริง ไปไปล่าเนื้อพัดเอาเนื้อไปขายเดี๋ยวพี่ไปล่าเนื้อนี่มันไม่ใช่ Ranch Simulator นี่มันคือ Hunting Simulator
ซิมูเตอร์ อันนี้ทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบห้าตึงตึ
อุ้ยห้าร้อยเลยเหรอ
ง
ว้าว ซื้อวัวไหม
ซื้อวัวเหรอไหนบอกไม่เอาไหนบอกจะเอาหมู
ไปซื้อหมูไหม พูดผิดพูดผิดซื้อหมูไหม ซื้อหมูเพิ่มอีกตัวไหมเอาเลย
ได้ Animal เอาสองตัวนะ
สองตัวได้ตัวเดียว what the fuck
เออว่ะไอ้เหี้ยขาดห้าบาท
แล้วก็ซื้ออาหารสามถุงอะไร
ได้ได้ได้ อาหารสามหนึ่งสองสาม เตรียมรับของ
ไปนอนแล้วก็พรุ่งนี้เราจะล่าสัตว์แบบมาราธอนไปหรือว่าหรือว่าเราจะเลิกธุรกิจเลี้ยงไก่ดี แล้วเราเลี้ยงหมูอย่างเต็มรูปแบบเลยแม่พี่ว่าไว้ก่อนนั่นแหละ
ดู
ไปเราช่วยเอาเนื้อออกเดี๋ยวพี่กลับไปเอาเปลี่ยนรถกัน <laughs> เนื้อลงรวดเร็วกว่ากูอะ
ไอ้สัส เฮ้ยไปเปิดประตูเร็ว เอามาไว้ใกล้
เดี๋ยวมึง โอเค เอาแล้วอันนี้แหม อยู่บนรถเฉยลงไปเออ
ๆไอ้เหี้ยเนื้อลวกเป็นสายฝนเลย
เดี๋ยวพี่มาพี่ไปเปลี่ยนรถกันเราจะซื้อหมูมาเพิ่มอีกสามตัว ก็อาหารสักกี่ถุงดี สักหกถุงแล้วกัน แล้วก็เทเทเทไปที่พื้นนั่นแหละ <laughs> สวย
บอกแค่นี้ว่าเนื้อเต็มมาก เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะ เนื้อชุ่มฉ่ำด้วยการนวดวัวเป็นเวลาสิบสองชั่วโมงต่อวัน มันแทรกเข้าไปทุกอนูของเนื้อ ทำให้เกิดเป็นเนื้อ เอ ห้า
ฮ่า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 
ทำอย่างพิถีพิถันพิถันพิถีพิถัน
พี่ผันเอา
ในการที่ เปิดเพลงให้หมูวัวฟัง เฮ้ยเฮ้ยมึงเข้าไปกันไป
เอ้ย เอาไปเอาไป
เอาโอ้โหเยอะจริง ไป
มาพัดขาย มาอู้ราคาหนึ่งพันห้าสิบบาทตึ้งหนึ่ง
โอ้ ซื้อหมูไปเลยสามตัว
ไปไปถอยสิถอยสิจะเอาจะไปเอาหมูถอยถอย
อ่ะซื้อไปแล้วสามตัว เดี๋ยวพี่ซื้ออาหารกันแป๊บนึงใจเย็น
ถอย ถอยถอย ไปทางไหนกูก็ไม่รอด กูติดกูติดทุกทาง
<laughs> ไป แล้วเราจะเอาของกลับไงวะเนี่ยสงสัยเราต้องมาอีกรอบอ่ะเออโอเค
พี่น่าจะเอารถสีม่วงทิ้งไว้
เออว่ะพี่ลืมให้พี่วิ่งกลับไปนะว่าแต่แฟก เอ้า
แล้วอาหารเยอะมากมีประมาณห้าล้านถุง
เอ้าทำไมใส่ไม่ได้อะ
ได้แค่สองตัวไง
ไม่มันได้สามดิ หรอมันได้สองตัวเหรอ
อืมมั้งน่าจะสองแหละ
อ่ะงั้นเอางั้นเฝ้าเฝ้าไว้กันเดี๋ยวพี่เอาหมูไปเก็บกันสองตัว เดี๋ยวพี่มา
อันนี้ไอ้เต้าหมู เฮ้ยมันไม่ปิดเว้ย
มันไม่ปิดเหรอ แต่แต่
สามทุ่มแล้วเนี่ย
แต่หน้าประตูมันขึ้นว่าปิดใช่ไหม
ใช่หน้าประตูมันขึ้นว่าปิดเวลานี้
อ้าวเหรอ
ดูดิป้ายังนั่งอยู่เลย
เออว่ะ อ้าวไม่กลับบ้านเหรอ
มองไม่เห็นเหี้ยเลยเลยพี่
เออ ใช่จริง
พี่เห็นอะไรบ้างปะ
ไม่เห็นเลย
เออ
ไปกลับไปกลับบ้าน
ไป กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เคลียร์โน่นเคลียร์นี่นอนตื่นมาไปคลิปเลยอุ้ยอุ้ย
เออ ไม่ปล่อยมันไปไหนหรอไม่มีที่เก็บนะ
เดี๋ยว เออปล่อยไปเถอะพี่มองไม่เห็นว่ะ มองไม่เห็นจริง
คนมันหิวกว่า
<laughs> คนมันหิวเงินวะ ไปเทอาหารให้ไก่หนึ่งที่
ยาฮูเอาหมูลงมานี่เอง
อ่ะ เดี๋ยวบางนะพี่ขอนี่ก่อน พี่ขอ โอเค
สี่ทุ่มแล้วทำไมยังไม่นอนกันอีก
สี่ทุ่มแล้ว ไก่นะนอนกันแล้วมั้งไก่นอนแล้วมั้ง
อุ้ยหมูตัวมาเองเลยพี่มาดู
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงอุ้ย
มันมันนอนข้างๆกันนะพี่มาดูดิ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไหนตัวไหนวะ <laughs> หมูออกข้างมีกี่ตัวตอนนี้เริ่มมีประชากรหมูกี่ตัวเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
ไก่หลับไก่หลับหุ้ยโอ้ไก่กินอาหารโคตรเยอะพี่บอกเลย
พัดเอาถุงมาวางข้างล่าง
อ่ะไปที่เหลือเอาอีกสามถุงไปเทให้นู่นเลย
ใส่อันนี้ไม่ได้เหรอกูสงสัยจริงๆนะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
อืมไม่มีอะไรให้ใส่จริงๆอะ
เนี่ยใส่ในนี้แล้วก็เทลงพื้นสองถุง อีกถุงหนึ่งเทลงพื้นเลย เดี๋ยวมันเต็มเดี๋ยวมัน
หนึ่งอะไร
พี่เทแล้วไปเทพี่เทไปแล้วไปแล้วมาดูไก่กัน
เออนอนนอนนอน
เดี๋ยวเพิ่งยังมาดูไก่ก่อน มีไข่เพิ่มไหม
ไข่ด้วย
ไม่มีไข่เพิ่มข้างบนมีไข่ไหม
ไข่เอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีสองถุง <laughs>
มึงตัวเดิมเลยนะมึงจ้าเก่าเอ้ยหยิบไปได้หยิบไปได้เอ้ยเอาไป
แล้วก็มีข้างล่างอีกฟองหนึ่งอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ อย่าจิกกู
อันนี้มีไหม เห็นไหม
ไก่เหี้ยเก็บขี้ให้ด้วย
อ่ะก็ไม่มีเชื้อนี่เอ้ยอันนี้มีเชื้ออ๋ออันนี้มีเชื้อโอ้ยแม่งมองยากมาก อันนี้มีเชื้อเก็บไว้ข้างบนนะ
เฮ้ยมันจิกพัดไม่หยุดเลยว่ะ
เออมาจิกพี่ด้วย ตายว่าโดนจิกไก่ไก่จิกตายบนปากโอ่ง
<laughs> แล้วค่อยถอยออกมา
โอเคหมดแล้วนะ เรียบร้อยคลิป
เก็บไก่เข้าไปด้วยเก็บไก่เข้าไปด้วย
ลืมลืมลืมน้องยังเฉย
ปิดแม่
ไป
ไปนอนนอนนอนเปิดไฟนอนเปิดไฟนอน
นอนกันดีกว่า ไฟมันเปิดอยู่แล้ว
ใครมันปิดไฟวะ
ไฟมันเปิดอยู่แล้วนะ
ทำงานหนัก
โอเค ก็ถึงเวลา
เพื่อฟาร์มของเรา
ที่สมควรแล้ว ถือว่าเป็นคลิปนะครับทุกคน
เออ อุ้ยเฮียเมื่อกี้ headshot ด้วย
<laughs> เลือดติด เลือดหรือโคลนเนี่ยขอบคุณที่สำหรับทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับ
โอ๊ย
ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบมากๆกดแชร์เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไป ขี้
<laughs>
ไปเจอครับ